เอาละครับกราบสวัสดีแฟนมวยทุกคนครับผมวันนี้เราอยู่กันในรองคู่เอกนะครับของศึกเพชรยินดีนะที่เวทีมวยราชดำเนินครับต้องบอกกันเลยว่าคู่นี้เป็นมวยรอบ5ดาวเงินล้านด้วยครับเป็นฝ่ายแดงครับ1เอราวัณครับปะทะกับเพชรไทยแลนด์นะเปิดกันมาในยก3เลยครับตอนนี้เลทอยู่ที่ฝ่ายแดงประมาณ 5-3 ได้นะครับ หมดยก2นี่1เอราวัณนี่โดนตวัดก้านคอไปด้วย โอ้ถึงท้ายไปนะ เอราวัณนี่ ชกมวยรอบที่ผ่านมานี่ยังไม่เคยแพ้ใครเลยครับ ไอ้ไป ไอ้ มวยฝีมือทั้งคู่ครับ ชิงไหวชิงพริบกันครับคู่นี้ ทีมหมัดไปครับ1เอราวัณเดินแล้ว ดูครับบวกหมัดแล้ว ไปไป ไปไป โดนพลิกเหลี่ยมไปครับ1เอราวัณ มองพี่เลี้ยงเลยครับ ซ้ายไป ขวาไปเอราวัณซ้ายคืนครับเพชรไทยแลนด์ โอ้ยแทงไปครับขวางแทง ชิงเหลี่ยมชิงทรงกันครับคู่นี้ ขี่ไปโอ้ยการคออีกแล้วครับ กาดตกไม่ได้นะ1เอราวัณ ขวางตี ตี ตีไป ดูเพชรไทยแลนด์ยังไม่ค่อยออกนะ เพชรไทยแลนด์นี่ก็ฝีมือก็หนักแรงด้วย ไอ้โอ้ โดนเหลี่ยมอีกแล้วครับ1เอราวัณ หายไป หมัดไปตีเข่า ต่อยหน้าไป ขวา เสียบโอ้ยเข่าซ้ายเพชรไทยแลนด์ โอ้หมดยกที่3ครับ เอาครับมาชมกันต่อในยกที่4ครับ โอ้ตอนนี้เลทราคา คู่ขี้สูสีครับ แดงต่ออยู่ประมาณ 5-4-3-2 นะ ต่อหนึ่งเอราวัณ หมัดไป แลกเข่ากันไปครับคนละทีตี ตี ตี โอ้ยแข้งซ้ายไป โอ้ยยกเข่าไป ตี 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 แข้งซ้ายเพชรไทยแลนด์ ตี ขวาไปครับ โอ้ยแทงซ้ายเพชรไทยแลนด์ ซ้ายไปต่อยลำตัว ไอ้โอ้โหโยนทุ่มทิ้งอีกแล้วครับ โอ้ล้มบ่อยเหลือเกินครับหนึ่งเอราวัณ ขวาไป ซ้ายเอราวัณ ตามกำแพงไว้ครับ ต่อยไป ตีโอ้ยเพชรไทยแลนด์ เดินต่อครับหนึ่งเอราวัณ ขวาไป ขวาคืนแลกไปคนละแข้ง โอ้ดูตั้งกำแพงไว้ครับ โอ้โดนพลิกลงไปอีกแล้วครับหนึ่งเอราวัณ โอ้โหมาดีจริงนะเพชรไทยแลนด์ไฟนี้ครับ ไป โอ้โหดีแข้งซ้ายไปครับ ขวาไป เขี่ยขาหน้าด้วยนะ โอ้มาหล่อเลยครับเพชรไทยแลนด์ ไปครับวิ่งเข้าหาเลยครับ หมดยกที่4ครับ เอาละครับมาชมกันต่อยกสุดท้ายครับ เหลืออะไรต้องใส่ให้หมดแล้วหนึ่งเอราวัณ โอ้ดูครับแต่เพชรไทยแลนด์ก็ เก็บอาวุธป้องกันตัวดีเหลือเกินครับ ตีไปก่อนครับ ใส่หมวกกันน็อกแล้วเพชรไทยแลนด์ พยายามต่อยหมัดครับหนึ่งเอราวัณ ต่อยล่างสลับบนไป โอ้ดูเพชรไทยแลนด์นี่ใส่หมวกไว้แล้วครับ ผลักไว้ ศอกไว้ โอ้โห จะเร่งทันหรือเปล่าครับหนึ่งเอราวัณ ยิงเข้าหาเลยครับ อยู่ประมาณ40 วิครับของในช่วงยกสุดท้ายนะ มวยรอบ5ดาวเงินล้านครับ ฝ่ายแดงนะหนึ่งเอราวัณครับปะทะกับเพชรไทยแลนด์ครับ โอ้เพชรไทยแลนด์นี่มาแทนเพชรนำโชคด้วยนะ โอ้แต่มาชกดีเหลือเกินครับ ยิงเข้าหาเลยครับ ต่อยหมัดไป ต่อยหมัดไป ทันหรือเปล่าครับ โอ้เพชรไทยแลนด์ก็ไม่บวกไม่แลกครับ หมดยกสุดท้ายครับ โอ้ยอมรับเลยครับเพชรไทยแลนด์นี่ ไฟนี้นี่ของแท้เลยครับ โอ้นอกในนี่มาหล่อเลยครับไฟนี้ หนึ่งเอราวัณทำอะไรไม่ได้เลยครับ เหลือเชื่อครับ เลยเปิดมาเป็นรองด้วยนะเพชรไทยแลนด์ ดูกรรมการท่านสุดท้ายครับดูคะแนนครับ หันไปทางน้ำเงินครับเป็นเพชรไทยแลนด์ครับผมเอาชนะคะแนนเจ้าหนึ่งเอราวัณไปได้ครับโอ้แบบสวยงามเลยครับ แล้วก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยมาได้เหมือนเดิมครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ